ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตกใจกันทั้งปั๊ม ป้าขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ แวะเติมน้ำมัน เด็กปั๊มเปิดใต้เบาะ แต่กลับต้องตกใจหนัก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก เมื่อ TikTok ที่ชื่อว่า Sunny 24 Head ได้โพสต์คลิป มีคุณป้ารายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมัน แต่พอเปิดใต้เบาะดู กลับพบว่ามีเงินปึกใหญ่ซ่อนอยู่ใต้เบาะ งานนี้ทำเอาคุณป้าและเด็กปั๊มต่างประหลาดใจว่ามาอยู่ในนี้ได้อย่างไร ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาให้ความสนใจ และคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วต่างประหลาดใจไปตามๆกัน พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่า อย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ผ้าขี้ริ้วห่อทองชัดๆ ข้างนอกทุกอย่างดูดิบเถื่อน ข้างในคือบทกวีและบทเพลงเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ